สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิชอีกครั้งใน Workspace Wonder EP 2 วันนี้ค่ะพิชอยู่ที่ The Empire อาคารสำนักงานแนวหน้าของประเทศไทย ตอนนี้ค่ะ The Empire เขามี launch project ใหม่ที่เรียกว่า Co-living Space ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานอย่างลงตัว แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะคุณโชคดี
อ้าวสวัสดีครับคุณพีชนะครับขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม
สวัสดีค่ะ
The Empire นะครับ
ค่ะ
ก็ผมชื่อโชคดีวิสารสิงห์เป็นหัวหน้าคณะสายงานทรัพยากรบุคคล บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า AWC ครับ
คุณโชคดีคะพิชอยากทราบนิดนึงค่ะว่าคอนเซ็ปต์ของ Co-living มีอะไรบ้างอะคะ
อู้คอนเซปต์ของ Co-living ภาพรวมเนี่ยนะครับใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Co-living Collective Empower Future
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงให้สถานที่ทำงานของเราเนี่ยน่าอยู่ น่ามาทำงานนะครับก็ด้วยการผนวกฟีเจอร์ต่างๆเข้าไปในสถานที่ทำงานนะครับ
อืม ค่ะ
ทำงานไปด้วย พักผ่อนหย่อนใจไปด้วยเนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างข้างหลังเนี่ยที่เห็นอยู่ก็จะเป็นคาเฟ่พิทโทเร่คาเฟ่พิทโทเร่นี่ก็เป็น
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
outlet ใหม่ที่เราตั้งใจนะครับที่จะ
อืม ค่ะ
เอามาไว้ที่กลางล็อบบี้แห่งนี้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาใครมาเยี่ยมชมเนี่ยสามารถมีที่นั่งสบายๆ
อืม
เป็นเหมือนล็อบบี้เลาส์นะครับ
ค่ะ
ที่นี่ครับ The Empire Residence นะครับเป็นพื้นที่
ค่ะ
co-living space ที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย พื้นที่ทั้งหมดกว่า
ค่ะ
1,500 ตารางเมตร
ใหญ่มากเลยค่ะ
นะครับ รูปแบบของการออกแบบเนี่ยตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่นะครับสามารถขึ้นมาใช้บริการได้
อืม อื
นะครับ
ม
24 ชั่วโมงเลยทีเดียว
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ที่ The Empire Residence แห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะพี่โชคดี
เรามีการออกแบบโดยเน้น 4 องค์ประกอบด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ได้แก่เรื่องของการ live play share แล้วก็ work นะครับอย่างโซนที่เราอยู่ตรงนี้ในส่วนของlive
อืมค่ะ
นะครับ มี eatery bar ฝั่งนี้นะครับ เครื่องชงกาแฟ ตู้เย็นไมโครเวฟ
ค่ะ
ทำอาหารทานกันเองง่ายๆ ปิ้งขนมปังชงกาแฟนี่ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยสบายมาก
อืม โอ้โฮ
แล้วจากตรงนี้ก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีนะครับ
พี่โชคดีคะตรงนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยาเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือปอดของกรุงเทพมหานครเลยครับ โซนนี้นะครับก็เป็นโซน
ค่ะ
play
ค่ะ
นะครับ สามารถเล่นเล่นบิลเลียดได้นะครับ
อา
ในส่วนของ play เราก็ยังมีห้องคาราโอเกะ
อืม
สามารถพักผ่อนนะครับ ร้องเพลงคลายเครียด ส่วนทางด้านซ้ายมือนี่ก็เป็น
ค่ะ
game room นะครับ มีอุปกรณ์การเล่นเกม
อืมค่ะ
บอร์ดเกม รวมไปถึง PlayStation ให้ได้มาใช้บริการกันด้วย
โอ้โฮ
เรายังมีสำหรับเด็กๆด้วย เรามี Kids Room นะครับ เรามี Pets Room น้องหมาน้องแมวก็สามารถมาฝากไว้เดี๋ยวในห้อง Pets Room นี้ได้ด้วย ถัดไปนะครับในโซนแชร์เริ่มต้นจากการมีมินิจิมสามารถขึ้นมาออกกำลังกายได้ตอนเช้าๆ ก่อนเริ่มทำงานนะครับ เรายังมี nap room ให้ด้วย เมื่อคืนทำงานดึกช่วงบ่าย อาจจะของีบสักเล็กน้อย ก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้ ในส่วนโซนสุดท้ายครับ ก็คือโซน Work เรามีเริ่มตั้งแต่ Peace Lounge นั่งทำงานเป็นส่วนตัวโดยไม่มีเสียงรบกวนได้ เราก็มีพื้นที่ห้องประชุมนะครับ สามารถจัดประชุมเป็นกลุ่มย่อยๆได้ และสุดท้ายก็คือพื้นที่ในการนั่งทำงานรายรอบเห็นวิวกรุงเทพมหานคร ถึงแล้วครับชั้น 55 อันนี้เป็นโซน AYA Rooftop at the Empire นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีตั้งแต่ชั้น 55 ไปถึงชั้น 60 เลย พื้นที่รวมทั้งหมดเนี่ย 8,900 ตารางเมตร ที่นี่นะครับมีคาเฟ่สุดชิคอย่างอาราบิก้าที่สูงที่สุดในโลกเลย มีร้านคราฟต์ครับ Oriental Tea House Concept ร้านอาหารเกาหลี Fine Dining ครับ Onggi และเรายังมีบาร์หรูที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ Invitation Only Bar นอกจากนี้นะครับ เรายังมี AYA Chef Table ที่ชั้น 56 นี้ มีห้องอาหารไทย และยังมีห้องอาหารจีนที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลย รวมถึงห้องอาหารอิตาเลียนด้วยครับ เรายังมี Nobu Bangkok ชั้น 57 และ 58 รวมถึง Nobu Bangkok Rooftop Bar ที่ชั้น 60 ที่อยู่สูงแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
พี่อยากลองทุกร้านเลยค่ะ แล้วมี Facility หรือว่า Benefit อะไรบ้างสำหรับลูกค้าคะ
และที่พิเศษกว่าที่ไหน ๆ เลยนะครับ ยังได้รับสิทธิประโยชน์เหนือระดับกับ Asset World Infinite Lifestyle สามารถใช้บริการจากโรงแรมในเครือ AWC ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เรามี limitless option เรามีพื้นที่รองรับให้ผู้เช่าได้เลือกหลากหลายขนาด เริ่มตั้งแต่ 100 ตารางเมตร ไปจนถึง 3,300 ตารางเมตร เรียกได้ว่าพื้นที่ของเรามีให้เลือกมากมาย สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้เช่าเลยครับ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้พี่โชคดีมีอะไรอยากจะฝากคนที่ดูรายการนี้อยู่บ้างไหมคะ
ก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับ เชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยได้มาลองสัมผัสกับประสบการณ์ที่นี่นะครับ เป็นไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่นะครับ
ค่ะ
โดยที่เราเน้นในเรื่องของ work life balance นะครับ
ได้ค่ะยังไงวันนี้พี่ต้องขอบคุณพี่โชคดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
Co-living Collective Empower Future ที่ประสานการทำงานและไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว กับ The Empire Residence Co-living สำหรับผู้เช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้ได้ฟรี พร้อมแหล่งรวมไลฟ์สไตล์ร้านอาหารระดับโลก กับยูนิตพร้อมเช่าและตอบโจทย์กับความต้องการ พิเศษกับสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับผู้เช่าผ่าน AWI
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ